สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาส่องดูผักหวานตรงโพนนะคะ FC ดู เนี่ย พอเก็บแกงอีกแล้วค่ะ ป๊าด ดกมากค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลย โอ้โห ลมแรง นี่นะคะผักหวาน ถ้าจะเก็บแกงนี้มาเก็บได้เลยนะคะ ยาวละ นี่ มีแต่ยอดสวยๆ อื้อหือ ตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ ถ้าเก็บก็เหี่ยวเร็ว นี่นะคะ ว้าย สวยๆ ทั้งนั้นเลย รุ่งเรืองยังไม่หยุดนะคะ ไปซ่าใส่สองสาวนั่นอยู่ เดี๋ยวพ่อจะผูกเด้อน่ะเด้อ รุ่งเรือง นี่ค่ะ โอ้โห สวยๆ เลยค่ะ ด้านบนยิ่งงามนะคะ ดกด้วย เดี๋ยวเอาบันไดนะมาปีนเก็บ นี่ค่ะ ว้าย สวยจัง พ่อนิ่มก็ยังรดน้ำยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ โอ้โห นู่นค่ะ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ข้างบนยิ่งงามมากค่ะ แต่เก็บก็ไม่ถึง 2 ขีดนะคะ FC ได้อยู่พอแกงหนึ่งถ้วย ใส่นั่นใส่นี่แล้วก็ได้ประมาณหนึ่งถ้วยนี่แหละ ไหน เดี๋ยวหารุ่งเรืองก่อน โอ้ ไปทำเพื่อนอีกแล้วเนาะ ตัวเล็กยิ่งกลัวอยู่ เดี๋ยวคุณแม่ไปดูเย็นๆ ค่อยมาเก็บนะคะทุกคน นี่ถ้าจะผัดนี่ก็มาเก็บได้เลย หนุ่มๆ ไม่ออกมาเก็บเนาะ เก็บไปผัดกินช่วงเช้านี่ สวย แล้วก็ดกด้วย ยิ่งเก็บยิ่งขึ้นบ่อยค่ะนะคะ แต่มันไม่ถึงโลอะไรเลยหรอก อย่างมานก็ 2 ขีด ช่วงนี้ก็ไม่ได้เลาะไปไหนนะคะ เพราะว่าแดดร้อนก็จะเลาะแหละอยู่แถวบริเวณสระแล้วก็ลำห้วยนี่แหละ กินใบไผ่อะไรกันไปค่ะ เพราะว่าไปไกลไม่ได้ ไม่มีน้ำนะคะ นู่นไปแล้วสามเพิ่นนะ โอ้ ไม่รอใครเลยค่ะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่หักแล้วนะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอ้ดีที่มันหักก่อน ถ้าไม่งั้นนะกลัวเวลา สามสาวหรือห้าสาวไปใกล้กลัวมันจะหักทับน่ะ กินอะไรกันคะ เดี๋ยวตามมานะ บุญมีบุญมากตามมาเด้อลูกเด้อ อยู่ใกล้ๆเอา เพราะว่าลุงเรืองยังไม่โอเคเลย รับน้องใหม่ยังไม่โอเคเลย อ้าวเพื่อนก็อยากไปด้วยนะคะ ตามไปแล้วนี่ ไปลูกไป ค่อยๆตามไปทีหลัง กินใบไม้ใบตองตามร่มตามเงานี่แหละ มันร้อน เที่ยงก็เข้าไปพักก่อนนะคะ แล้วค่อยออกมากินตอนเย็นๆนู่นแหละ นี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่หักแล้วค่ะ เขาเรียกว่าต้นอะไร ต้นไข่นุ่นนะคะ FC โอ้ย บ้านเราก็เรียกต้นไข่ ปลูกแล้วมันก็ ยึดนะคะ อุ้มน้ำได้ดีมาก เขาก็เลยนิยมปลูกกันริมห้วยเล็กห้วยน้อยเนาะ โอ้ มันมีเครือด้วย ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอา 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 มั่งมี ให้น้องกินด้วย โตแล้วลูกแบ่งกันกิน เออ แบ่งกันกินค่ะ มีอะไรก็แบ่งกัน อยู่ด้วยกัน ก็หากินกันนี่ เดี๋ยวเที่ยงแม่เอาเข้าไปผูกแล้วนะ มันร้อน โอ้ ดีที่มันหักก่อนเนาะ ถ้าไม่งั้นก็กลัวอยู่เหมือนกัน ถ้าแดดร่มลมตกนี่หญ้าก็พอมีนะคะนี่ เริ่มเขียวแล้ว พาเลทให้พอ พากันพาเลทเลาะก่อน โอ้ ฝั่งนู้นก็เสียง กระดิ่งวัวกระดิ่งควาย นู่นได้ยินเสียงแล้วนะ เพื่อนก็ปล่อยแล้วก็มากันแล้ว จะมาหาควายเราแล้วนะ โอ้ จะไปเลี้ยงตรงไหนดี ไปถาม ลุงพูนสิ เพื่อนก็มีสมาชิกใหม่ด้วยค่ะ เมื่อวานเนาะ เพิ่มอีกสอง นี่นะคะ ของเราก็ ไม่ได้มีอะไรก็เลาะอยู่แถวร่มไม้นี่แหละค่ะ FC เลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้ละ โหไปโหมาเที่ยงก็เข้าพักกินฟางเช่นเคย ก็มันอิ่มตลอดเนาะมันก็ไม่อยากกินล่ะ สองสาวก็อยู่ตรงต้นไม้หักนั่นแหละนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน อันนี้ก็ลุงเรืองมั่งมีนะคะ สีสุกอยู่นี่ค่ะ นู่นวัวลุงพูนเพื่อนก็ 10 เกือบ 20 นู่นแหละค่ะ 10 กว่า หากินใบไม้ไผ่นี่แหละค่ะ FC ช่วงนี้ก็หญ้าไม่ค่อยมี แกก็มีควายสองแม่ลูกนะคะ มีวัวด้วย วัวก็เกือบ 10 ตัว นู่นสองสาวเราก็อยู่นู่นนะคะ ก็ไกลๆ รุ่งเรืองมั่งมี เพราะเขาก็กลัวเนาะ แต่ก็อยากจะตามนะคะ อยากจะมาอยู่กับเพื่อน ตัวเล็กก็ไม่ไปเอาพี่เลยเนาะ ตัวเล็ก ตัวเล็กไป ไปตามมาเร็ว ไปตามบุญมีบุญมากมาเร็ว โอ้ หญ้าเอ้ยหญ้า ไม่มีแถวเนาะหญ้า แต่ก่อนนี่โหยรกมากค่ะแถวนี้นะ จะเข้าได้หรือ สามสาวนี่กัดทุกวันจนไม่ขึ้นแล้ว นู่นวัวลุงพูนมาแล้วนะคะ อันนี้ตัวใหม่นะ เพิ่นซื้อเมื่อวาน โอ้ สวยสวยค่ะ เขาแบบหัวโล้นนะคะนี่ วัวหัวโล้น นี่จะไปตามไปตามไป อยากมีเพื่อนนะคะ นี่เพื่อนก็อยากมีเพื่อนเนาะ ลองเราไปไหน ไปไหน ลอดรั้วออกไป โอ้ เก่งเนาะ ฉลาด นี่นะคะ ก้อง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 ไปแล้ว แกก็มีสระด้วยนะนี่ มีสระน้ำ มีสวนหญ้าเหมือนกัน แต่มันไม่ขึ้นแล้วค่ะช่วงนี้ เพราะว่าวัวเยอะควายเยอะ นี่นะคะ FC เราก็เลาะแหละอยู่แถวนาเรานี่แหละ สวนไผ่ของคุณแม่นะคะนี่ สวนไผ่ก็งามงาม ก็เล็มแถวนี้แหละ เพราะว่ามันร่ม หญ้าก็พอมีอยู่ค่ะ แต่เขาก็อยากจะเดินเนาะ ไปสำรวจให้ทั่วก่อน แล้วก็เอาไปเข้าคอกคือเก่า เพราะว่ามันแดดร้อน ก็ 4 โมงเย็นค่อยเอาออกมาอีกทีนะคะ มันก็อิ่มตลอดเนาะ มันก็ไม่อยากจะกินเท่าไหร่ละ นู่นสองสาวก็อยู่นู่นค่ะ อันนี้สามแม่ลูกเพิ่นอยู่ตรงนี้แหละ นู่นค่ะ บุญมีบุญมากก็อยู่นู่นค่ะทุกคน ก็นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ